คือมีคำถามว่า 8 พรรคนะฮะที่ร่วมจับมือกัน
ค่ะ
312 เสียงเพื่อจัดตั้งรัฐบาล ยังคงเหนียวแน่น แล้วก็จะเหนียวแน่นไปถึงเมื่อไหร่คำว่าจับมือกันแน่น หมายความว่าจับมือกันเพื่อเป็นรัฐบาลอย่างเดียวใช่ไหม แล้วถ้าเกิดว่าจับมือกันเป็นฝ่ายค้านอ่ะมีใครพูดหรือยัง
ค่ะ
ยังใช่ไหมฮะยังไม่มีใครพูดนะ
ค่ะค่ะ
มีแต่จับมือกันเป็นรัฐบาล หมอชลน่านศรีแก้วแกนนำของพรรคเพื่อไทยนะฮะก็บอกว่าจับมือกันแน่น แต่จับมือกันเป็นรัฐบาลนะ
ค่ะ
ยังไม่บอกว่าจับมือกันเป็นฝ่ายค้านจับไหม
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าสวมีเงื่อนไขว่าถ้าเอาพรรคก้าวไกลเนี่ยร่วมรัฐบาลด้วยเขาไม่โหวตแคนดิเดตนายกของ
เพื่อไทย
พรรคเพื่อไทยให้ แล้วพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะยอมไปเป็นฝ่ายค้าน เพื่อให้188บวกสวน่ะเขาโหวต ให้แคนดิเดตนายก ของพรรคฝ่ายเสียงข้างน้อยอ่ะ ให้เขาเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยอ่ะ ยอมไหม
ค่ะ
ฉะนั้นใน MOU ที่จะมีการรื้อกันเนี่ยลองประกาศสิว่า พรรค8พรรคเนี่ย312 เสียง จะจับมือกันแน่น ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านหรือรัฐบาล
อืม
พอประกาศออกมาแบบนี้ปุ๊บทางฝั่งนู้นก็จะรู้ทันทีว่า
ค่ะ
เกมการเมืองมันไปต่อไม่ได้
ค่ะ
คว่ำเขาอยู่เรื่อยๆเนี่ย สุดท้ายไปเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยก็บริหารประเทศไม่ได้ก็ต้องยุบสภาไปเลือกตั้งใหม่ จะยอมเลือกตั้งใหม่ไหม แต่ณวันนี้ ใครก็รู้ว่า เพื่อไทย ต้องเป็นรัฐบาล
ค่ะ
เพราะว่าโทนี่ วูดซัมคุณทักษิณเจ้าของพรรคก็ต้องกลับมา แล้วต้องกลับมา ในห้วงเวลาที่พรรคของตนเองเป็นรัฐบาลบริหารประเทศนะฮะ สิ่งที่มันยากมันก็จะง่ายขึ้น ฉะนั้นก็มีแนวโน้มสูง นะฮะว่า สุดท้ายแล้วพรรคเพื่อไทยก็ต้องทิ้งก้าวไกลวันยังค่ำ มันก็ต้องเลิกลา
อืม
เพราะว่ายังไงเสียพรรคเพื่อไทยเขาก็ต้องเป็นรัฐบาลนะ เพราะเขาต้องเอาโทนี่กลับมาเขาต้องเป็นรัฐบาล เขาจะไม่กล้าประกาศใน MOU หรอกว่า ถ้า8พรรคเนี่ยเป็นรัฐบาลไม่ได้8พรรคก็จะไปเป็นฝ่ายค้าน
พี่ป้อมอย่าย้ำว่าต้องเป็นรัฐบาลเพื่อเอาคุณโทนี่กลับมาเดี๋ยวคุณผู้ชมก็เข้าใจนโยบายเพื่อไทยผิดหมดหรอกว่าต้องเป็นรัฐบาลนโยบายหลักคือเอาคุณทักษิณชินวัตรหรือว่าโทนี่วูดซัมกลับไทย
เอ้า ก็บางเวลาเขาก็หาเสียงแบบนี้นะ <laughs> ก็โทนี่บอกว่าให้การเมืองมันนิ่งถึงจะกลับใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าโทนี่จะกลับก็กลับตอนนี้เลยถ้าไม่รอว่า
อ่า
ถ้าไม่รอจังหวะสองเพราะโทนี่เขาก็รอยกสองอ่ะ
ค่ะ อ่า
เพราะใครก็รู้ว่าเกมเนี้ย มันต้องเดินไปยกสอง
ค่ะ
นะฮะเริ่มจากกกต.กกต.มาศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญมาสว นะฮะเพราะเนื่องจากว่ายกหนึ่งเนี่ยมันมีแค่คนเดียว
ค่ะ
คือคุณพิธา ถ้าเขาเสนอ3คนนะ
ค่ะ
มันยังพอยื้อเวลาไปได้ไงแต่ว่าเสนอคนเดียวเพราะฉะนั้นเพื่อไทยก็บอกว่าคุณทักษิณก็พูดตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งแล้ว
ค่ะ
นะฮะเขาบอกว่านี่ พอเสนอคนเดียวก็อย่างเงี้ย นี่คือเหตุผลที่เราเสนอ3คนไง
ค่ะค่ะ
คุณทักษิณพูดในรายการ
แค่คิดเคลื่อนไทย
นั่นแหละฮะเพราะเราเสนอ3คนเราแบบเผื่อเหลือเผื่อขาดเอาไว้เขาเสนอคนเดียวพอโดนตัดปุ๊บก็จบเลย
อ่ะ อ่ะ ค่ะ
มันก็ถึงคิวเรา
อื
ใช่ไหมฮะพรรคอันดับ2 แต่แล้วเรามี3คนเราก็โหวตไปสิตัดไป1ตัดไป1ตัดไป1นะฮะสวจะโหวตขนาดนี้ไปก็คือมันก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยว่าพอคุณโหวตจบ
มอืม ค่ะ
เอาเป็นว่าพรรคเพื่อไทยอาจจะต้องเสียสละ1คนวันที่27เนี่ย
ค่ะ
เอาแบบโหวตไม่ผ่านนะ
อ่ะ
ฮะ แบบโหวตไม่ผ่านเสียสละ1คน แล้วก็เป็นข้ออ้างกับพรรคก้าวไกลว่า โหวตไม่ผ่านเพราะว่าไปขอสวแล้วสวจะโหวตให้แต่สวบอกว่ายังมีก้าวไกลอยู่ไม่โหวตให้
ค่ะ
ทีนี้ ตกลงว่า จะให้เพื่อไทยทิ้งก้าวไกลหรือว่าก้าวไกลนี่ยอมไปเอง
อืม
ยอมไปเป็นฝ่ายค้านเอง
ค่ะ
เพื่อให้เพื่อนได้ไปเป็นรัฐบาล นะฮะ เพื่อนก็จะไปจับ กับอีกขั้วหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งก็สุดแท้แต่วาสนาสุดแท้แต่อนาคตของเพื่อนว่าเพื่อนไปจับขั้วนั้นทรยศต่อประชาชน
อ่า
การเลือกตั้งครั้งหน้าจะเป็นอย่างไรแต่ว่า
อืม
นักลงทุนทางการเมือง เขาพูดถึงการลงทุนครั้งนี้เขาไม่พูดถึงการลงทุนครั้งหน้า
ค่ะว่า ค่ะค่ะ
เข้าใจไหมฮะ
ค่ะถ้างั้นก็เหมือนคุณเสรีพิสุทธิ์บอกว่าก้าวไกลต้องเสียสละออกไปเป็นฝ่ายค้าน
เข้าใจใช่ไหม
ประธานสภาก็เสียสละให้แล้วเสียสละอีกสักรอบหนึ่งออกไปเป็นฝ่ายค้าน
มันพลาดตั้งแต่ ยอมเพื่อไทยเอาอาจารย์วันนอร์แล้วนะฮะฉะนั้น เรื่องปกของเราก็คือว่าเพื่อไทยยังไงก็ต้องยอมเขี่ยก้าวไกลออกเพื่อตัวเองจะได้ไปเป็น รัฐบาลแล้วก็เป็นนายกรัฐมนตรีในการโหวต ถ้ามันไม่จบวันที่27นี้นะฮะ
ค่ะ
ก็แค่โหวตอีกครั้งที่2 เท่านั้นเองแต่ถ้าเขาจริงใจนะฮะ
อืม
จริงใจในการที่จะเอาก้าวไกลเนี่ยร่วมรัฐบาลกับเขาซึ
ค่ะ
่งบอกตรงๆว่าการที่พรรคแกนนำมีแค่141กับพรรคอันดับ2นะ มี151คือก้าวไกลนี่นะฮะ
ค่ะค่ะ
แล้วมันจะมีปัญหาในการบริหารราชการแผ่นดิน เอาแค่ว่าโควต้าเก้าอี้รัฐมนตรีเนี่ยก็ไม่เท่ากันแล้ว
ค่ะ
เกรดเก้าอี้รัฐมนตรีกระทรวงเกรด A B C ถูกไหมฮะ
ค่ะ
แล้วเกมในสภาเวลาเสนอกฎหมาย เข้าสู่ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยนะฮะ เสียงของพรรคก้าวไกลเนี่ยเยอะกว่าเสียงของพรรคเพื่อไทย
เขามองว่าแค่10เสียงเองแค่10เสียงเอง
แค่10เสียงแต่ถ้าเกิดว่าบางวัน ติดภารกิจหรือโดดประชุมอ่ะไม่มาประชุมแล้วอย่างนี้ใช่ไหมฮะมันก็จะทำให้การบริหาร
ค่ะ
ทั้งในรัฐบาลและการบริหารทั้งใน สภาเนี่ยเกิดปัญหาแล้วมันไม่มีความเป็นเอกภาพ
ค่ะ
เสถียรภาพของรัฐบาลก็จะไม่มี ตรงกันข้ามถ้าพรรคก้าวไกลเขาเป็นแกนนำเขามีเสียงเยอะกว่า
ค่ะ
อันเนี้ย หรือว่ามันเหลื่อมกันเนี่ยมันก็มีความเป็นเอกภาพและมีเสถียรภาพแต่พอพรรคเพื่อไทยมาเป็นแกนนำเนี่ยเสียงเขาน้อยกว่าความเป็นเอกภาพและความมีเสถียรภาพเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนที่พรรคก้าวไกลเขาเป็นแกนนำ และคิดว่าถ้าอยู่ด้วยกันได้นะ
ค่ะ
อายุสั้นนะฮะ เพราะปัญหาจะเกิดขึ้นแบบนี้อยู่ตลอดเวลา แต่ถ้าหากว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วพรรคเพื่อไทยมาเป็นรัฐบาลนะฮะ ผมก็เชื่อว่าไม่เกิน2 ปี ต้องเลือกตั้งใหม่นะฮะเพราะว่ามันก็ไปอยู่ก็ผิดฝาผิดตัวผิดขั้ว
ค่ะ ค่ะค่ะ
กับขั้วที่เคยแบบโอ้โหลากไส้กันแบบ คือพรรคเพื่อไทยก็ลากไส้ คุณอนุทินลากไส้คุณศักดิ์สยาม
ค่ะค่ะ
นะฮะ ไปเล่นงานลุงป้อมอย่างเงี้ยมันจะอยู่กันยังไงอ่ะ